สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ขอให้แม่ๆ FC แฟนคลับนะคะ เที่ยวสงกรานต์กันอย่างมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศร้อนเนาะแล้วก็เดินทางไปกลับขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดในทุกๆเส้นทางนะคะ มีความสุขมากๆในวันสงกรานต์ค่ะ แล้วมาต่อกันด้วยการ อัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายคนเล็กนะคะ เสือน้อยลีโอ น้องได้อวยพร ปีใหม่ไทยให้กับแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Facebook ของน้องนะคะ แม่ดูนะคะ ข้างหลังจะมีติ๊กถูกสีน้ำเงินนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามน้องได้นะคะ น้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะเดี๋ยวฟังน้องอวยพรวันปีใหม่กันนะคะ
ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมสนุกสนานเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับส่วนใครที่เดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดไปเที่ยวหรือว่าเดินทางไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับผมก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพมีความสุขสนุกสนานกันมากๆนะครับสวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงาน
สวัสดีวันปีใหม่ไทย สวัสดีวันสงกรานต์ครับผม ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมสนุกสนานเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ส่วนใครที่เดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดไปเที่ยวหรือว่าเดินทางไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับผมก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ มีความสุขสนุกสนานกันมากๆนะครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงาน
สวัสดี
น่ารักไหมล่ะคะแม่ๆก็ลูกชายคนเล็กนะคะ เสือน้อยลีโอก็ได้อวยพร ปีใหม่ไทยให้กับแม่แม่ FC แฟนคลับกันแล้วนะคะให้แม่แม่เที่ยวกันอย่างมีความสุขนะคะ ในวันปีใหม่ไทยเนาะต่อกันด้วยคิวงานของลูกชายในวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เสือน้อยลีโอขึ้นเวทีอยู่ที่กทมนะคะแม่แม่ FC แฟนคลับห้ามพลาดนะคะ อย่ามัวแต่เที่ยวสงกรานต์กันจนเพลินนะคะ ลืมลูกชายเนาะ วันที่ 14 งานร้องเพลงงานสงกรานต์วัดแก้วจรัญ35 เขตบางขุนพรหมตลิ่งชัน กรุงเทพนะคะ ขึ้นเวที 3 ทุ่มครึ่งค่ะ 21:30 น.นะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นน้องฟอร์มนะคะ เมื่อวานน้องซันขึ้นเนาะ วันนี้น้องฟอร์มนะคะ พรุ่งนี้ลูกชายคนเล็กค่ะ น้องลีโอค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์นะคะ จาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้นะที่นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะ ในวันสงกรานต์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ